สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ผมได้เดินทางกลับบ้านเกิดนะครับ เพื่อมาดูน้ำท่วมนะครับ สำหรับ ปีนี้นะครับ เป็นปีที่น้ำท่วมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ โรงเรียนบ้านกงประชานุกูลนะครับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ผมเคยเล่าเรียนมา ตั้งแต่ ประถม นะครับ ในปีนี้ น้ำ จำนวนมหาศาลนะครับได้ทะลัก ท่วมมาจนถึงบริเวณโรงเรียน ในปีที่ผ่านมาหลายๆปีนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ ไม่เคย ปล่อยน้ำ ท่วมถึงขนาดนี้นะครับซึ่งปีนี้ไม่ทราบสาเหตุอันใดนะครับการบริหารการจัดการน้ำ ไม่ดีเท่าที่ควรถึงปล่อยให้เข้ามาท่วมนะครับ ที่อำเภอ หนองเรือนะครับเป็นจำนวนหลายหมู่บ้าน ซึ่งก็ได้รับ ความเดือดร้อนไปตามๆกัน ผมเองก็ได้เดินทาง นะครับเข้ามาดู นะครับ ทางด้านบริเวณด้านทิศตะวันตกนะครับซึ่งเป็น ท้าย ทิศตะวันตกนะครับท้ายหมู่บ้าน ตามปกติแล้วในถนนนะครับน้ำจะท่วมไม่ถึงครับในปีนี้ ประมาณ1 เมตรได้ก็ถือว่า น้ำมวลมหาศาลมากนะครับที่ทะลักเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับในด้าน ทิศตะวันตกนะครับของหมู่บ้านซึ่งเป็นบ้านที่ผมเกิดนะครับ ถ้าเรามองว่าจากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านกงกลางด้าน ทิศตะวันออกหรือว่าทิศเหนือนะครับคอยในบริเวณวัดนะครับ น้ำท่วมเยอะมาก จริงๆนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับถึง2 เมตรเลยนะครับครึ่งบ้านนะครับ ภายในบริเวณวัด ซึ่งไม่เคยท่วมเลยก็ ปีนี้ก็น่าจะ60 เซนนะครับ60 เซนหรือเกือบจะเมตรเลยนะครับ ในด้านทิศตะวันตกนะครับของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะครับ น้ำยังทะลักมาถึงนี่เลย นี่รถ เรือนะครับรถไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็มีเรือมาจอด ที่หน้าบ้านผมแล้วล่ะ นะครับ เศษขยะ เศษ กิ่งไม้นะครับ มากับน้ำนะครับ นี่นะครับ ท่วมถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แต่ดีที่บ้าน ของคุณแม่ทองสุขนะครับ แกทำ2ชั้นนะครับชั้นล่างก็เปิดโล่งไว้นะครับ ไม่ได้ปิดกั้นหรือไม่ได้ทำอะไร ก็เพื่อที่จะ ป้องกันน้ำท่วมหรือน้ำที่จะมาเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะครับ บางปีก็ท่วมถึงบางปีก็ท่วมไม่ถึง นะครับจากสถานการณ์ ที่ผ่านมานะครับประมาณ 50-60 ปีนะครับ ก็น้ำยังไม่ท่วมถึงขนาดนี้เลยนะครับเป็นปีนี้เป็นปี 2565 นี่น้ำท่วมเป็นจำนวนมากเลย นะครับมาเยอะนะครับ มาเยอะมากๆก็ได้บันทึกไว้ครับว่าในปี 2565 น้ำท่วมถึงขนาดนี้เลย อันนี้ก็เป็น คุณย่าทองสุขนะครับยายทองสุข แกก็ห่วงบ้านแกแกยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ถึงน้ำจะท่วมถนน แต่แกก็ยังสบายอยู่นะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะ เศษกิ่งไม้เศษขยะใบยุ่งใบหญ้าเต็มไปหมด ถือว่าหนักครับหนักสำหรับ คนที่อาศัยอยู่นะครับ หรือด้านทิศเหนือนะครับ ต้องยอมรับว่าเดือดร้อนมากๆพอน้ำขึ้นนะครับยังเดือดร้อนพอน้ำลดอีกยังต้องเดือดร้อนอีกนะครับจะต้องทำความสะอาดเก็บปัดกวาดของที่มัน โดนน้ำท่วมนะครับมันต้องเสียหายมากๆเลย ซึ่งตรงนี้ต้องให้ทางราชการนะครับช่วยดูแลนะครับ ต้องมาเยียวยานะครับ สำหรับบ้านพี่สาวของผมอยู่ ด้านทิศตะวันตกนะครับถือว่าอยู่สูงมากๆก็ยังไม่พ้นนะครับน้ำ ก็ยังมาถึงเหมือนกัน นะครับ ถึงหน้าบ้านเหมือนกัน แต่สำหรับบ้าน น้องชายนะครับครึ่งหลังพอดีนะครับ ก็ยังไม่ได้ถมดินขึ้นนะครับ ก็ บันทึกไว้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมติดตาม ขอบคุณมากครับ